มิ พวกผู้ข้าขอบูชาคุณพระพุทธ
ตื่นสวยเลยแต่มา
พ่อแม่เอื้อยอ้ายน้อง พร้อมด้วยครอบครัวได้เฮ็ดสังฆทานวันเกิดของพี่เพ็ญ ผู้อยู่ จักผู้อยู่ไสนี่
อยู่สวีเดน
อยู่ประเทศสวีเดน
โดย
ได้มี
สบายดีพี่น้อง สบายดีท่านผู้ชมเนาะ สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง เดี๋ยว
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษหน่อยหนึ่งเนาะ เฮาเฮ็ดบุญวันเกิดให้พี่เพ็ญเนาะ ขอให้พี่เพ็ญเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองตลอดไปเด้อ มา เดี๋ยวมาตามกันเลยพี่น้อง กระดาษอันนี้จอแล้ว
เอาเลยอยู่คุก พวกที่มาหลังนะเบิ่งเบิ่ง โอ้ย จะเหม็นมากคุกมากคั่วกูดิ
ขนมมันแนวนี้ พอมันก็เลิง มันตุ้ยหลาย มีเล็บพอ
อีน้ำบ่ได้ขายเลย
ขายพอแต่ซื้อที่
ไปจ้ะ ไปบุญบ้านโพน
ไปไป
สบายที่กับอีกเถื่อพี่น้อง เมื่อกี้ผมมียกมือยกไหว
น้องเลี้ยงนะ นักวิน เสียงถึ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 ง
มันหนาวก็บ่อยู่
ไปลูก
ต้องแบบหมดไปนะ
ลงขี้ดื้อเว้ย
ตื่นสวยเลย
ให้สวยก็ทัน
บักนี้มาจะเถื่อ
บักมีดน่ะ บางเถื่อน่ะจนละลืม โอ้ย บักมีดมันเป็นเนี่ย คือนอนที่เดียวที่ดี อยากปลุก อยากมันหาย อยากมันเว้าติดตั้งแต่เตียงน้อยนั่น
เดี๋ยวเปิดพระเจ้าไปแยะบุญกะโล
มันบ่เฮิงนะเบิ่งนี่โหกแห้งนะแท้
เขายันใส่แนม
โลกเทือนานี่โลกเทือนานี่คนบ่ อยากลงน้อย มากับอีโบเห็นเด้ ตัวอีโบไปอยู่กับเอื้อย
ก็อยู่ถึงบ่
เอื้อยมาเมื่อวานเดี๋ยวมานำ
อืม ปีละห้าเดี๋ยวปีถึงหมู่บ่อีก ยังเพิ่นยังบ่เอามาขายสมัครโมนะ กินกับข้าวได้อันนี้นะ ลูกซื้อให้หน่วยหนึ่งนี่กิน
น้ำให้
น้ำโซดา
กับข้าวได้เขาเท่าไรมื้อ
ไปเลยเห็ดเวียกเรื่องอะไรเอื้อยเอื้อยน้อง เห็ดเบิร์ดอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม
ไปอยู่ อยู่ใต้อยู่ที่แล้ว
เออมันก็รู้จัก
อยู่ เรือน้อยเอื้อยก็เอา แต่น้อยดีแม่
ใส่รถบ่ ใส่เขาใส่เอามาใส่
อันควรแพ้อยู่กับตานี่ก็แพ้อยู่กับตาตลอดแพ้อยู่กับตา
ไอ้บ้า ไปเอามาเฮ้ย
ใครว่าบอกใส่ถุงเสือไว้อีกใส่ถุงเสือแล้ว
ไปโลด
บ่ใส่บ่
เก็บเขาแล้วว่าแม่แก้วยังอยู่ถุง ถืออยู่ใส่ถุงเสือ แพ้น่ะถือมันอยู่แพ้น่ะถืออยู่ถุงเสือ ถือมันใส่กระเป๋าไว้ ไม่ลืมยังลืม ก็ลืม
อะไร เล่นเล่น ไปทางไรมันลืมมา
อันนี้พวกนี้ออกมาหน้าตะกี้ชักบ่สามเถื่อลบเข้าบ่ได้นี่เข้าบ่ได้ออก
อืมแม่น
สามเถื่อลบสี่เถื่อลบจะเขาลบเอายังแล้วบ่จักจะเราลืมไปฮอดอันลุมน้องสาอุ้ยลืมอย่างวะ
อืม
กลับมาเอาอีก จังไหนไปฮอดกูให้ถึงแล่นขึ้นมาอีก
เอา เขาใส่
ใส่
จะใส่ไม่ได้ใส่
ทางนั้น ยังบริเวณนะกะติดมาสี่คน เพื่อ
ติดมือละสองคน
คน ว่าอยู่กรุงเทพนะ94ราย
ตายแล้ว
ก็สิติดนั่นแหละมันโพดลีโลน
เขาก็ เกลียดอันเขาไปยกในขนาดเลย
อ่ะ ไหว้พระหับศีล สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุเอวเมสุตังเอกังสัพพยังภะคะวาดูลาเทพดาเจ้าทั้งหลายพายังอยู่ถูกหมู่ไม้ไผ่พนอมถูกหอมหวยและเหวเขาถูกเตือนธรรมถูกทาน้ำวังปา ทั่วอารัญญาและทั่วเทศทุกขวเขตและไพศาลในมณฑลทั่วประเทศเขตใต้เมลีพีทางเขตเหนือผาแดงผาด่างพังไส้กรุงศรีอยุธยากำไผ่ขวาแดนแก้วเป็นเขตถูกเตทองในพระสุตา มีลูกค้าเทวดามเหสักเทวดาอากาศเทพเทวดากับเทพเจ้าผู้เผาหักษาวัดวาอาหามที่นี่เป็นเขา ขอให้พระบาทเจ้าจงปานีด้วยอิทธิลีอินทีกตติญูกตเวทีเปิดสั่งนำคำสั่งสอนดวงธรรมอันประเสริฐจริงบังเกิดให้แก่พวกผู้ขาทั้งหลาย ทั้งสัทธาสัทธาขุนนาคธรณีผู้อยู่ภาคพื้นแผ่นดินพระอินทาผู้อยู่เทิงแทนแก้วผู้ขาในรัตนาแล้วจงเสด็จลงมาหับโตใบคันน้ำพวกผู้ขาในตอนปฏิปตังจักกะจังรัตนังกโลมะ ສາທຸ ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ອິມິນາ ສະກາເລນະ ຕັງ ພຸດທັງ ອະພິປູຊະຍາມະ ອະລະຫັງ ສຳມາສຳພຸດໂທ ພະຄະວາ ພຸດທັງ ພະຄະວັນຕັງ ອະພິວາ. ພວກຜູ້ຂ້າຂໍບູຊາຄຸນພະພຸດ ຄຸນພະທຳ ຄຸນພະສົງ. ສາທຸ ມາຍັງ ພັນເຕ ວິສຸງ ວິສຸງ ລັກຂະນະທາຍະ ຕິສະລະເນນະ ສະຫະ ປັນຈະສີລານິ ຍາຈາມະ. ທຸຕິຍຳປີ ມາຍັງ ພັນເຕ ວິສຸງ ວິສຸງ ລັກຂະນະທາຍະ ຕິສະລະເນນະ ສະຫະ ປັນຈະສີລານິ ຍາຈາມະ. ຕະຕິຍຳປີ ມາຍັງ ພັນເຕ ວິສຸງ ວິສຸງ ລັກຂະນະທາຍະ ຕິສະລະເນນະ ສະຫະ ປັນຈະສີລານິ ຍາຈາມະ. ເອົາ ໝູ່ຂ້ານ້ອຍຂໍຮັບປະທານສິນນຳພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ.
ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ.
ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ.
ພຸດທັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ພຸດທັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ທຳມັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ທຳມັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ສັງຄັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ສັງຄັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ທຸຕິຍຳປິ ພຸດທັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ທຸຕິຍຳປິ ພຸດທັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ທຸຕິຍຳປິ ທຳມັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ທຸຕິຍຳປິ ທຳມັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ທຸຕິຍຳປິ ສັງຄັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ທຸຕິຍຳປິ ສັງຄັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ຕະຕິຍຳປິ ພຸດທັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ຕະຕິຍຳປິ ພຸດທັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ຕະຕິຍຳປິ ທຳມັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ຕະຕິຍຳປິ ທຳມັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Ukāsa āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ
visodhaye. ສາທຸ ພັນເຕ ສາທຸ ພັນເຕ ສາທຸ ພັນເຕ.
ມີຂອງກໍໄດ້ເດີ ບາດໜຶ່ງເດີ ຂອງຊາວບ້ານ.
ເນາະ ຖືວ່ານີ້ແມ່ນທ້າວໄກ່ພ້ອມດ້ວຍພໍ່ແມ່ເອື້ອຍອ້າຍນ້ອງ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວໄດ້ເຮັດສັງຄະທານວັນເກີດຂອງພີ່ເພັນ ຜູ້ຢູ່ ຈັກຜູ້ຢູ່ໃສນີ້?
ຢູ່ສະວີເດັນ.
ຢູ່ປະເທດສະວີເດັນ.
ໂດຍ.
ໄດ້ມີຜົນລະໄມ້ໜຶ່ງຊຸດ ແລະ ພາເຂົ້າໜຶ່ງພາ. ຂໍໃຫ້ເຈົ້າກຳນາຍເວນເນາະ ມາຕ້ອນຮັບຈຳເອົາເດີເນາະ ຄືອ້າຍເພັນນະ ກໍໃຫ້ລາວຢູ່ດີມີແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ເຮັດຫຍັງກໍໃຫ້ມີແຕ່ລ່ຳໆລວຍໆເນາະ ຮັ່ງມີເປັນດີເບິດສິ່ງພະແນວ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດໄດ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາ. ສາທຸ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato ສຳມາສຳພຸດທັດສະ ສຸທິນນັງ ວັດຖະເມ ທານັງ ທານັງເມ ປະລິສຸດທັງ ອາສາວະສັກຂະຍາວະຫັງ ນິບພານະສັກກະຕັງ ໂຫຕຸ ອະນາຄະເຕ ກາເລ. ເຮົາຍິນດີໃນທານ ການໃຫ້ເຂົ້າຂອງ ຂໍຈົ່ງສຳເລັດ ອາສະວະໄຂ ສິ້ນໄປ ແຫ່ງເຄື່ອງດອງສັນດານ ທີ່ທ່ານຮຽກວ່າພະນິບພານ ໃນອະນາຄົດຕະການເບື້ອງໜ້ານັ້ນເທີນ. ອິມານິ ມະຍັງ ພັນເຕ ປິນດາປະຕານິ ພັດຕານິ ກັບປະລຸກຂານິ ສະປະລິວາລານິ ພິກຂຸສັງຄັດສະ ໂອໂນຊະຍາມະ. ສາທຸໂນ ພັນເຕ ພິກຂຸສັງໂຄ. ທຸຕິຍຳປິ ຕະຕິຍຳປິ ອິມານິ ມະຍັງ ພັນເຕ ປິນດາປະຕານິ ພັດຕານິ ກັບປະລຸກຂານິ ສະປະລິວາລານິ ປະຕິຄັນຫັນຕຸ ອັມມະຫາກັງ ທີຄະລະຕັງ ຫິຕາຍະ ສຸຂາຍະ. ຂ້າແກ່ພະສົງຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍນ້ອມຖວາຍ ຊຶ່ງພັດຕາຫານ ແລະເຂົ້າບິນທະບາດ ມີຊອງຢູ່ບໍ່? ພ້ອມທັງຕົ້ນກາລະພຶກ ໃຫ້ແກ່ພະພິກຂຸສົງ ຂໍພະພິກຂຸສົງຈົ່ງຮັບ. ສາທຸ.
ນ້ຳຊອງເອົາໄປໃຫ້ເຂົາເລີຍ.
ອ້າວ ກໍໄດ້ ເອົາກ່າວກິນໃຫ້. ເອົາ ຄາລະວະ. ກາເຍນະ ວາຈານະ ວາ ເຈຕະສະ ວາ ພຸດເທ ກຸກະມັງ ປະກະຕັງ ມະຍາຍັງ ພຸດໂທ ປະຕິຄັນຫັນຕຸ ອະກະຍັນຕັງ ກາລັນ ສັງວະລິຕຸງ ວະ ພຸດເທ. ກາເຍນະ ວາຈານະ ວາ ເຈຕະສະ ວາ ທຳເມ ກຸກະມັງ ປະກະຕັງ ມະຍາຍັງ ທຳໂມ ຫັນຕຸ ອະກະຍັນຕັງ ກາລັນຕະເລ ສັງວະລິຕຸງ ວະ ທຳເມ. ກາເຍນະ ວາຈານະ ວາ ເຈຕະສະ ວາ ສັງເຄ ກຸກະມັງ ປະກະຕັງ ມະຍາຍັງ ສັງໂຄ ຫັນຕຸ ອະກະຍັນຕັງ ກາລັນຕະເລ ສັງວະລິຕຸງ ວະ ສັງເຄ.
ອ້າວ
ຕຽມຢາດນ້ຳໝາຍທານ.
ຍະຖາ ວາລິວະຫາ ປູຣາ ປະລິປູເຣນຕິ ສາຄະລັງ ເອວະເມວະ ອິໂຕ ທິນນັງ ເປຕານັງ ອຸປະກັບປະຕິ ອິດຊິຕັງ ປັດຖິຕັງ ຕຸມຫັງ ຂິບ เมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ ให้บุญกุศล
อิมัง ทิพวรัง ปฏิคันหามิ ทุติยัมปิ ตติยัมปิ อิมัง ทิพวรัง ปฏิคันหามิ คันธทานิ มะยัง ภันเต อาวุสสามะ พหุกิจจา มะยัง พหุกะระณียา
ตดานิ ตุมเหหิ กะลัง มะยะถา
สาธุ อามา ภันเต สาธุ อามา ภันเต สาธุ อามา ภันเต
เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง พบแต่ความสุขความเจริญเด้อ
สาธุ ให้สมพรปากครูบาอาจารย์ อ้าว ต้อนรับจับเอาบาดนี้ โอ้ย ย่านเพิ่นบ่ได้ยิน อ้าว บ่แตก เพิ่นบ่มาได้
อันนั้น อันสาธุไป อันที่เหาะไปกองคน
ไปไหม ไปอยู่ไหม อ้วน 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 เห็นไหม
มีเงินทอง อยู่ดีมีแฮง โอ้ย จะเป็นซ่า หยาดน้ำผัดมากินน้ำ โอ้ย สะอาดเนาะ
โดยพี่น้องท่านนั้นก็คลิปนี้ก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะของพี่เพ็ญเนาะขอให้มารับมาต้อนเอาเนาะบุญกุศลที่ไก่ได้ทำไปให้เนาะ อยู่เฮ็ดบุญวันเกิดเนาะวันเกิด บุญวันเกิดของพี่เพ็ญเนาะปีนี้ อยู่เพิ่นอยู่สวีเดนไปเลยพี่น้องบ่มีโอกาสที่ได้เห็นเนาะเพราะว่าติดโควิดเนาะพี่น้องเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ทำงานเนาะ ก็เฮ็ดให้เด้อพี่เพ็ญเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อครับ เพิ่นเป็นคนไทยพี่น้องนะ
มื้อนี้นะแม่ก็อวยพรให้ได้อีกบ่หลายเนาะเว้าบ่ทำแต่ความเก่าให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดไปตลอดไปเด้อสาธุ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง โอเคพี่น้องบ๊ายบาย